ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา ภาวะผู้นำและการทำงานเป็นทีมค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในหน่วยที่ 10 เป็นหน่วยสุดท้ายของการเรียนรู้วิชานี้แล้วนะคะ ซึ่งหน่วยนี้นะคะ จะพูดถึงความล้าจากการปฏิบัติงาน และการฝึกอบรมบุคลากรในหน่วยงานค่ะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูในหัวข้อ 10.1 นะคะ นั่นก็คือองค์ประกอบของความเหนื่อยล้าค่ะ จากการปฏิบัติงานนั่นเองนะคะ อาจารย์เชื่อว่านักศึกษาบางคนบางท่านนะคะ เคยไปทำงานพาร์ทไทม์มาบ้าง หรือเคยมีได้รับประสบการณ์จากการฝึกงานนะคะ ก็อาจจะมีการผ่านความเหนื่อยล้ากันมาบ้างนะคะ ในการทำงาน ซึ่งถ้าเรามาดูองค์ประกอบหลักๆตามหลักวิชาการหรือตามสถิตินะคะ ที่เขามีการเก็บข้อมูลกันนะคะ ว่าองค์ประกอบที่อาจารย์พูดถึงเหล่านี้นะคะ จะทำให้ความเหนื่อยล้านะคะ มีความเรียกว่าทวีคูณและเกิดการปฏิบัติงานที่ได้ประสิทธิภาพที่น้อยนะคะ เรามาดูองค์ประกอบแรกค่ะ นั่นก็คือความอ่อนล้าค่ะ ความอ่อนล้านี้นะคะ ก็อาจจะเกิดจากทำงานมากจนเกินไป หรืองานนั้นนะคะ มีความยากมากจนเกินไปค่ะ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานนะคะ เกิดความอ่อนล้า รู้สึกล้า รู้สึกเหนื่อยในการทำงานนั้นๆได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ความเย็นชาค่ะ ความเย็นชาในที่นี้นะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับชาเย็นแต่อย่างใดนะคะ อาจหมายถึงว่าองค์กรนะคะ มีความเย็นชาใส่กัน หรือผู้ปฏิบัติงานรู้สึกว่าตนเองต้องทำงานนี้เพียงแค่คนเดียวเพียงลำพัง หัวหน้าไม่ได้ช่วยเลย หรือเพื่อนร่วมงานไม่ได้ช่วยเลยนะคะ ทำให้เกิดความเย็นชา ซึ่งส่งผลให้เกิดความเหนื่อยล้าในการทำงานร่วมกับองค์กรได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ ประสิทธิผลการทำงานนะคะ ซึ่งข้อที่ 3 นี้นะคะ ประสิทธิผลในครั้งนี้นะคะ หมายถึงเนื้อหางานที่เขาได้ทำมานะคะ อาจจะไม่ตรงใจหรือบรรลุสิ่งสุดท้ายแล้ว เมื่องานมันออกมาแล้วอะค่ะ มันไม่ได้มีประสิทธิผลที่ดีสักเท่าใดนะคะ มันก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานรู้สึกเหนื่อยล้าจากการปฏิบัติงานได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณตั้งใจ ออกแบบโลโก้ขายสินค้าสักอย่างหนึ่งให้กับลูกค้าในองค์กร แต่คราวนี้คุณออกแบบแบบตั้งใจมากๆนะคะ แต่ลูกค้ากลับไม่พึงพอใจไม่ได้ชอบโลโก้ที่คุณออกแบบหรือสินค้าที่คุณออกแบบ ทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าประสิทธิผลของการทำงานครั้งนี้ มันทำให้เหนื่อยเหลือเกิน รู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน เพราะตั้งใจทำเป็นอย่างมาก อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับข้อที่ 3 องค์ประกอบเนาะ ต่อมาค่ะ เรามาดูหัวข้อนี้กันบ้างค่ะ 10.2 ค่ะ ปัจจัยที่สัมพันธ์กับความเหนื่อยล้าในการปฏิบัติงานค่ะ โดยปัจจัยแรกนะคะ นั่นก็คือ ลักษณะของงานที่มีข้อเรียกร้องในงานที่สูงนะคะ ก็คือ ความกดดันด้านเวลา จำนวนชิ้นงานที่มากจนเกินไปค่ะ หรือ งานที่ต้องใช้เชิงคุณภาพงานมากนะคะ หรือความขัดแย้งในบทบาท ความไม่ชัดเจนในบทบาทหน้าที่นะคะ อันนี้นะคะก็จะส่งผลนะคะ ให้เป็นปัจจัยทำให้เกิดความเหนื่อยล้าในการทำงานได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าคุณไปเป็นหัวหน้าคนนะคะ หรือ ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ อาจจะต้องดูเรื่องลักษณะของงานด้วยนะคะ ว่า ผู้ปฏิบัติงานเขาต้อง มารับความกดดันเรื่องลักษณะของงานนี้มากจนเกินไปไหมนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้นะคะ อาจจะดูบทบาทบริบท ของคนทำงาน คนนั้นด้วยนะคะ ว่า เขาต้องมีคนช่วยเขาอีกไหม หรือต้องการให้มีคน ช่วยในทีมเนี่ยเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้ ลดความเหนื่อยล้าในการทำงานให้กับเขาได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ปัจจัยที่2นะคะ นั่นก็คือลักษณะอาชีพที่เน้นการติดต่อและประสานงานกับบุคคลอื่นเป็นหลักนะคะ อย่างเช่น อาชีพคุณครู พยาบาลนะคะ ซึ่งจะต้องเผชิญกับความท้าทายทางอารมณ์มากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ หรือพนักงานบริการนะคะ เนื่องจากจะต้องพูดคุยกับลูกค้าหรือบุคคลอื่นที่ ตอนนั้นนะคะ อารมณ์ทุกคนนะคะ อาจจะยังไง ขอยกตัวอย่างพยาบาลก่อนก็แล้วกันเนาะ ผู้ป่วยที่มาหาใช่ไหมคะ เขาก็จะมี สภาพร่างกายที่เจ็บป่วยมา เวลาสอบถามอะไรนะคะ ก็จะได้ข้อมูลที่ไม่ค่อยจะชัดเจน หรือบางครั้งนะคะ เจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ อาจจะเจอญาติผู้ป่วยที่ค่อนข้าง อยากจะให้อธิบายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องเจอแรงกดดันที่ค่อนข้างท้าทายทางด้านอารมณ์มากๆนะคะ ซึ่งบางครั้งพยาบาลก็ตอบให้ได้ไม่หมดนะคะ จะต้องคอยคุณหมอต้องเจอนะคะ พี่พยาบาลเขาก็ต้อง ช่วยคุณหมอในการ ตรวจสอบประวัติซักถามอะไรแบบนี้เป็นต้นพื้นฐานหลักๆนะคะ แต่ต้องมารองรับอารมณ์ อาจจะเป็นญาติอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดหรือเป็นปัจจัยนะคะ ที่ทำให้อาชีพเหล่านี้นะคะ เหนื่อยล้าในการปฏิบัติงานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูค่ะ ลักษณะองค์กรค่ะ ในบทที่ผ่านมาเรา ไปเรียนรู้รูปแบบองค์กร ลักษณะองค์กรมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งมันก็ เรียกได้ว่า หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ลักษณะองค์กรนะคะ เช่น การลดจำนวนพนักงานนะคะ หรือการ ควบรวมกิจกรรม หรือควบรวมองค์กรนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อพนักงาน เพราะเกิดการละเมิดสัญญาใจ ระหว่างพนักงานและองค์กร อย่างเช่น ลดจำนวนคนทำงาน แต่งานมีมากกว่าเดิม ทำให้พนักงานรู้สึกว่า เขาเหนื่อยเหลือเกินกับการทำงาน รู้สึกโดนเอาเปรียบด้วยซ้ำนะคะ อันนี้นะคะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือหัวหน้านะคะ อาจจะต้องมาช่วยดูแลตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ลูกน้องในทีมของเรานะคะ เกิดความเหนื่อยล้าและนำไปสู่การลาออกได้ในที่สุดนะคะ อันนี้ต้องเข้ามาดูดีๆนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดู ข้อที่ 4 ปัจจัยนะคะ ปัจจัยส่วนบุคคลค่ะ อายุ เพศ สถานภาพการสมรส เชื้อชาติ และระดับการศึกษานะคะ ก็อาจเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความเหนื่อยล้าในงานได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะ อาจจะถูกปะปนจากผลตัวแปรอื่นด้วยก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าในประเทศไทยนะคะ เพศหญิง อาจจะ ทำให้ รู้สึกหรือเป็นปัจจัยที่เหนื่อยล้าในการทำงานได้มากกว่าเพศชาย เนื่องจากเพศหญิงนะคะ คุณเป็นถ้าใครที่แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกใช่ไหม จะต้องดูแลครอบครัว ดูแลลูกนะคะ และต้องไปทำงานด้วยนะคะ บางครั้ง พื้นหลังของเขานะคะ ในครอบครัวของเขาที่เขาต้องดูแลเนี่ย มันค่อนข้างจะเหนื่อยมากอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อมาทำงานค่ะ ประสิทธิภาพในการทำงานก็อาจจะลดลงได้นะคะ อาจจะทำให้ยิ่งเหนื่อยล้าเข้าไปอีกก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดู ข้อที่ 5 ปัจจัยข้อที่ 5 นะคะ นั่นก็คือปัจจัยด้านบุคลิกภาพค่ะ บุคคลที่มีความเชื่อมั่นในตนเองต่ำนะคะ หรือระดับความเชื่อมั่นในตัวเองต่ำนะคะ อาจจะทำให้ความ เชื่ออำนาจในตนนั้นนะคะ มีผล ออกมาทำให้ปัจจัยภายนอกนะคะ รู้สึกว่า ไม่คู่ควรกับงาน และจะทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าในการทำงานได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางตำแหน่งนะคะ ที่เขาต้องการคนที่บุคลิกดีนะคะ หน้าตายิ้มแย้มในการรับมือนะคะ จะทำให้มีประสิทธิภาพในการรับมือกับงานได้ดีมากกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขออนุญาตนะคะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้บูลลี่แต่อย่างใดนะคะ แต่ให้เป็นเอามาเป็นเคสวิเคราะห์ก็แล้วกันเนาะ ก็คือพนักงานบริการ ในไหนดี ในโรงแรมก็แล้วกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพนักงานในโรงแรมระดับสูง สูง 5 ดาวอะไรอย่างนี้ พนักงานในโรงแรมเขาก็จะมีความหน้าตาสวย สะสวย ยิ้มเก่ง เสียงไพเราะใช่ไหมคะ เนื่องจากบุคลิกภาพเหล่านี้นะคะ จะทำให้ คนที่มาใช้บริการ หรือลูกค้าที่มาใช้บริการที่มีความโกรธ หรือต้องการ เรียกร้อง คอมเพลน ใดๆก็ตามนะคะ ที่มีอารมณ์ร้อนนะคะ เมื่อเจอคนที่มีลักษณะบุคลิกดีเหล่านี้นะคะ หรือเสียงไพเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะลด ระดับความโกรธได้ดีกว่านะคะ กับคนที่หน้าตาหยิ่งๆ ถ้าคนทำงานหน้าตาหยิ่งๆ แล้วไปเจอลูกค้าที่จะมาวีน พร้อมจะเหวี่ยงนะคะ มันก็จะยิ่งเพิ่ม ความโมโหให้กับลูกค้าได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ปัจจัยด้านนี้ก็มีผลนะคะ ถ้าคนที่ทำงานนะคะ มีบุคลิกภาพที่ ไม่เชื่อมั่นในตนเองนะคะ ก็จะทำให้ตัวเองรู้สึกเหนื่อยล้าในการทำงานลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ปัจจัยข้อที่ 6 ค่ะ คือเจตคติที่ดีต่องานนะคะ บุคคลที่มีความคาดหวังต่องานในระดับสูงนะคะ มีแนวโน้มที่จะทำงานหนักและมากเกินความจำเป็น และเมื่อความพยายามในการทำงานที่บุคคล ลงทุนลงแรงไปนะคะ ไม่ตรงกับความคาดหวังที่มีต่องานเมื่อใดนะคะ ก็จะมีโอกาสความเหนื่อยหน่ายในงานได้มากเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรานะคะตั้งใจนะคะที่จะทำงานให้อาจารย์มสารัตน์ ถ่ายวิดีโอนะคะ มีความ ตั้งใจสูงมากๆนะคะในการทำงาน แต่ ยังไง ลงทุนถ่ายทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ แล้วส่งมาให้อาจารย์มสารัตน์แล้ว แต่อาจารย์มสารัตน์ไม่ตรวจสักทีนะคะ คุณก็จะรู้สึกเหนื่อยมากๆในการทำงานครั้งนี้นะคะ ทั้งๆที่คุณตั้งใจอาจารย์มสารัตน์ยังไม่เปิดถึงคิวคุณสักที คุณก็จะรู้สึกเหนื่อยล้าในการเรียนของอาจารย์ ตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับคุณตอนนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่งเจตคติไม่ดีต่อวิชาอาจารย์กำลังตรวจไล่ตรวจอยู่นะคะ ถ้าในงานนะคะ ถ้าคุณมีเจตคติที่ดีต่องานนะคะ คุณตั้งใจสูงนะคะไม่ต้องห่วงค่ะอาจารย์เชื่อว่าหัวหน้านะคะก็จะเห็นถึงความตั้งใจของคุณนะคะขอให้คุณตั้งใจและปฏิบัติงานอย่าง เต็มที่นะคะมันจะส่งผลหน้างานให้คุณออกมาดีนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดู ผลของความเหนื่อยล้าในงานกันบ้างค่ะ ผลของความเหนื่อยล้านะคะก็จะมีผล ต่อการปฏิบัติงานนะคะก็ถ้างานหนักจนเกินไปมันก็ทำให้เหนื่อยล้าได้ง่ายนะคะแล้วยังไงอีก เมื่อเหนื่อยล้าได้ง่าย ทำให้ รู้สึกไม่อยากทำงานและนำไปสู่การลาออกได้ในที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะสุขภาพของบุคคลค่ะ ผลจากการเหนื่อยล้านะคะเป็นไง ทำงานหนักมากๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอย่างที่สุดนะคะ ข้อต่อมาค่ะความผูกพันกับองค์กรลดลงอุ๊ยขอโทษค่ะ มันจะทำให้ยังไงเมื่อเราป่วยบ่อย เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับ สุขภาพเราและมันไม่ดีกับเราแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับงานชิ้นนี้หรือเปล่าหรือองค์กรนี้หรือเปล่านะคะก็จะนำไปสู่ การลาออกได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งต่อมาค่ะ ผลของความเหนื่อยล้าค่ะสุดท้ายข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างที่จะ แรงนะคะหรือค่อนข้างที่จะ เป็นข้อที่ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะก็จะมีคนลักษณะที่ทำงานหนักจนเสียสุขภาพจิตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ปฏิบัติงานนะคะถ้ารู้สึกว่างานหนักจนเกินไปอาจจะต้อง เรียกร้องบอกแจ้งหัวหน้านะคะเป็นทางการหน่อยหรือถ้า เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอันนี้ต้องเริ่มพิจารณาแล้วนะคะว่าเราควรจะ เหมาะกับงานนี้ไหมอาจจะต้องย้ายไหมหรือแจ้งหัวหน้าได้อีกไหมว่ามีคนช่วยเราได้ไหมงานมันหนักจนเกินไปหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ มันจะพูดถึง การเหนื่อยล้าของการทำงานและการฝึกอบรมใช่ไหมคะคราวนี้ค่ะความฝึกอบรมถ้าพูดในภาพรวมนะคะ นั่นก็คือจะต้องเป็นการฝึกอบรมเพื่อมาช่วยลดนะคะความเหนื่อยล้าในการทำงานให้กับพนักงานซึ่งหนูจะเห็นได้ว่า หลายๆบริษัทเดี๋ยวนี้นะคะเขาจะทำอะไร มีการ ให้พนักงาน เช็ค สุขภาพใช่ไหมตรวจสุขภาพ เพื่อ หนึ่งเลยตระหนักถึงสุขภาพของพนักงานนะคะ แล้วก็2ค่ะ การฝึกอบรมบางครั้งนะคะ ก็จะออกไป outing อะไรแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยในสไลด์อีก EP 1 ในหน่วยที่ 10 เนาะ สำหรับ EP นี้อาจารย์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจบ EP หน้าอย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ